ประเทศที่เล็กที่สุดในโลกคือประเทศอะไรครับ ถ้าตอบถูกเอาเลย
โรมาเนียค่ะ
อุ้ยมั่นใจเลยเหรอ
มั่นใจ
อุ้ยไม่เอาคำใบ้ด้วย
เราทำได้เอา
โล
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ประเทศนี้ไม่ได้อยู่ทวีปเอเชีย ออสเตรเลียแล้วก็อเมริกาครับ
อะโรมาเนียปะ
อาโรมาเนียเป็นคำตอบที่
ที่
ผิดเรียนภูมิศาสตร์มาบ้างไหม
เรียนค่ะแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวพี่ใบ้ให้ถ้าหนูยอมถอดแมส เฮ้ยอุ้ยใบ้ให้ว่าประเทศเนี้ยมีคนอยู่หลักสิบ
อินเดีย
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ติมอร์เลสเตหรือเปล่า
มั่นใจหรือเปล่าพี่ให้เปลี่ยนรอบนึงเปลี่ยนไหม
พี่กำลังทำให้หนูสับสน
<laughs>
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ติมอร์เลสเตเป็นคำตอบที่ ผิด
เอามาเลเซียก็ได้อยู่ในนั้นแหละ
มาเลเซีย มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจผิดประเทศที่เล็กที่สุดในโลกคือประเทศอะไรครับ
ฮะ
<laughs>
มีกี่พยางค์คะไปได้ไหม
มีสองพยางค์ ขำนี่คือรู้ ไม่รู้ยอมไหมล่ะ
ถ้ายอมเราพวกเราจะได้อะไรคะ
เก่งใครรู้ประเทศที่เล็กที่สุดพิมพ์มาได้นะครับ